สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเพาะปลาหางนกยูงโดยจะบันทึกทุกขั้นตอนตั้งแต่ปล่อยพ่อแม่พันธุ์อนุบาลลูกปลาจนโต ซึ่งผมใช้เวลาถึง 2 เดือนในการถ่ายคลิปนี้ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า สถานที่ผมจะเพาะวันนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อม่านน้ำตกหน้าบ้านผมนะ นี่แบบนี้เลย จริงมันเป็นม่านน้ำตก ก็คือมันจะมีตรงข้างล่างตรงนี้มันจะมีปั๊มดูดเข้าไปตามท่อ แล้วน้ำมันจะโผล่ออกจากปากกวางตัวนี้ นั่นเป็นน้ำตกเลย แต่ว่าเนื่องจากตัวดูดตัวปั๊มอ่ะมันแรงมาก ผมไม่น่าจะเลี้ยงปลาหางนกยูงอะไรได้ไงผมเลยเอาออกแล้วมันเสียงดังรบกวนคนอื่นด้วย พอปั๊มออกคราวนี้ก็เลี้ยงปลาหางนกยูงได้แล้ว ก็เลยจะมาลองเลี้ยงปลาหางนกยูงนี่แหละ เป็นบ่อโล่งๆนี้เลย จะให้ดูกัน บ่อประมาณเมตรกว่าๆนะนี่ จากตอนนี้ผมเอาปั๊มออกไปแล้วนี่จริงๆจะมีปั๊มต่อตรงนี้แล้วดูดเข้า แล้วน้ำก็ตกลงมา นี่ผมก็เคลียร์บ่ออะไร ใหม่หมดแล้ว ก็ ปลาหางนกยูงที่ผมจะเพาะวันนี้นะครับ ก็นี่ผมเพิ่งซื้อมาเลย ยังไม่ได้แกะถุงเลยกำลังปรับสภาพน้ำอยู่ ปรับอุณหภูมิให้อุณหภูมิน้ำในถุงกับน้ำ ในบ่อเท่าๆกัน น้ำในบ่อค่อนข้างเย็นนะเพราะน้ำมันเยอะ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูบ่อก่อนแล้วกัน บ่อก็เห็นว่าน้ำมันสีฟ้าๆหน่อยนึงนะพอดีผมใส่จุลินทรีย์บาซิลัสเข้าไปด้วย เพื่อที่จะช่วยย่อยสลายของเสียอะไรพวกนี้จะไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย แล้วก็คุณภาพน้ำจะได้ดีตลอด เลยออกน้ำสีฟ้าๆหน่อย ก็พยายามหา พืชน้ำมาใส่เยอะๆ ก็จะเป็นอันนี้เป็นสาหร่ายอะไรสักอย่าง จริงๆควรใส่เยอะกว่านี้นะ แต่ผมใส่ประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ลามเองพวกนี้เวลาเจอแสงแดด ก็จะมีจอก นิดนึง เป็นจอกแดงญี่ปุ่น แต่สีมันเริ่มไม่แดงแล้วมันเริ่มกลายเป็นสี น้ำตาลสีเขียวๆจะมีใบใหม่ที่งอกมาจะเป็นสีเขียวใบเล็กๆเนี่ย อ๋อแล้วก็มีหอยด้วยนี่ จะเป็นหอยอะไรนะหอยแอปเปิล เพื่อที่จะทำให้แบบ ระบบนิเวศมันสมบูรณ์เนี่ยมีหอยคอย กำจัดซากอาหารอะไรที่อยู่ที่พื้นอะไรพวกนี้ โอเค เดี๋ยวเรา มาดูปลาก่อน อันนี้ผมแยกถุงมาเป็นตัวผู้กับตัวเมียนี่ตัวเมีย ตัวเมียเยอะมากนี่ นี่เป็นหูช้างเรดเทลนะ ผมตัวผู้ให้ใกล้ก่อน มา นี่ครับ ไม่โฟกัส ตัวผู้มี ทั้งหมด5ตัวหูช้างเรดเทลนี่ ส่วนตัวเมียมีประมาณ 15-20 ตัวผมจำไม่ค่อยได้นะ ประมาณ15ตัว ประมาณ15ตัว เพราะว่าอัตราส่วนการผสมพันธุ์ ที่ดีควรอยู่ที่ประมาณ1:3หรือ1:4นะคือตัวผู้1ตัวต่อตัวเมีย3ตัว เพราะงั้นถ้าเกิดตัวผู้เยอะมันจะไล่ตัวเมียจนเหนื่อย ก็เลยต้องให้ตัวเมียเยอะกว่าประมาณ1:3โอเค ก็วิธีคัดเลือกปลาผมก็พยายามคัดที่ตัวเมียท้องป่องๆเพราะว่าถ้าตัวไหนท้องป่องๆมีสิทธิ์ว่า เขาจะ มีลูกแล้วลูกอาจจะอยู่ในท้องและพร้อมที่จะออกเร็วๆนี้อะไรประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผม มัดถุงไปปัก ออกเดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บนึง วางนี้นะโอเค นี่ผมแช่น้ำมาสักพักแล้วเดี๋ยว แกะถุงกันดีกว่า อุ้ยน้ำเป็นใส่กล้องเลย ซึ่งปลาหางนกยูงก็มีราคามันก็หลายเกรดนะ เกรดเลี้ยงเล่นก็ประมาณตัวละ5 บาท10 บาทอะไรพวกนี้เกรดแพงๆก็มีตัวเป็นร้อยก็มีนะ ก็มีหาซื้อได้ทั่วไปทุกตลาดปลามีหมดแหละ จตุจักรอะไรพวกเนี้ยน้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะค่อยๆเติมน้ำ ค่อยๆเติมน้ำ จะค่อยๆปรับสภาพ โอเคเสร็จแล้วก็ลอยไปสักพักหนึ่งก่อน ลอยไว้งี้สักพักก็มาแกะตัวผู้กันต่อ เติมน้ำเข้าไปเพื่อช่วยการปรับสภาพน้ำปลาจะได้ไม่นอกน้ำถ้ามาถึงเราเทเลยอ่ะ ปลาหางนกยูงเป็นปลาที่เปราะบางอยู่เหมือนกันนะ ถ้าอยู่เทเลยมันจะปรับสภาพน้ำไม่ทันปรับอุณหภูมิร้อนไปเย็นหรือเย็นไปร้อนอะไรเงี้ย มันจะน็อกได้ งั้นเราต้องค่อยๆให้เขาปรับสภาพนะ โอเค นี่ค่อยๆเติม อธิบายการผสมพันธุ์ปลาก่อนแล้วกัน ก็เวลา ปลาตัวผู้กับปลาตัวเมียเขาผสมพันธุ์กันนะมันจะใช้เวลาประมาณ1 เดือนเกือบ1 เดือนประมาณ28 วันในการตั้งไข่เวลาตัวผู้เขา ใส่น้ำเชื้อไปที่ตัวเมียนะตัวเมียก็ตั้งไข่อยู่ในท้อง แล้วก็ เวลาประมาณเดือนหนึ่ง ตัวลูกปลาที่อยู่ในท้องแม่ปลาจะเริ่มเป็นตัว ปลาหางนกยูงมันไม่ได้ปลาที่วางไข่นะมันเป็นปลาที่ออกลูกเป็นตัว คือไข่มันจะฟักในท้องเลยแล้วก็มีตัวลูกปลาอยู่ข้างในท้อง แล้วก็จะค่อยๆออกทีละตัว ดังนั้นปลาหางนกยูงมันจะออกลูกเป็นตัวเลยออกตัวหนึ่ง ออกประมาณวันละ10-20ตัวประมาณเนี้ยมันจะออกเรื่อยๆออกทุกวัน มันจะไม่ออกทีเดียวหมดนะมันจะเหนื่อยมันต้องใช้เวลาเบ่งไง ปล่อยตัวเมียกัน ค่อยๆให้น้ำมันรวมกันแล้วก็ ปล่อยไปเลย เรียบร้อยต่อไปปล่อยตัวผู้ ค่อยๆจับกดน้ำ แล้วก็ปล่อย เรียบร้อย ตัวผู้รวมกลุ่มเลยตรงนี้ เฮ้ยมันหิวมันจะกินแมลงมีแมลงอะไรตรงนี้ เอาแมลงออกก่อน อะไร โอเค สังเกตกันตัวผู้เกาะกลุ่มตรงนี้ ตัวเมียไปเกาะกลุ่มอยู่ พื้นบ่อ นี่มันอยู่ตัวเมียอยู่ข้างล่างกันหมดเลยดูดิ ตัวผู้อยู่ตรงนี้ ตัวผู้สวยมากเนี่ย ผมว่าผมค่อนข้างชอบ สายพันธุ์นี้เป็นพิเศษเนี่ยหูช้างเรดเทลเนี่ย ดูดิหูใหญ่สวยมากเลย ถ้าเกิดเกรดดีๆนะเกรด A เกรด top เกรดอะไรเงี้ยมันจะหูใหญ่กว่านี้อีก ดูให้ดูโดยรวมรอบๆเป็นยังไง ตัวผู้เด่นมาก ตัวเมียไปเกาะกลุ่มอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลยดูดิ อ๋อลืมบอกเรื่องหนึ่งไปว่าปกติการเพาะเขาจะชอบใช้แบบตะกร้าที่มีรูเยอะๆตะกร้าหรืออะไรก็ได้ที่มันมีรูให้ ลูกปลาลอดออกเพราะว่าพ่อปลาแม่ปลามีสิทธิ์กินลูกไง เขาเลยต้องขังพวกพ่อปลาแม่ปลาไว้ในตะกร้าแล้วให้มันจะมีรูเล็กๆให้ลูกปลาเล็ดลอดออกมาแต่นี้ผมจะเพาะแบบจำลองธรรมชาตินะไม่มีตะกร้าอะไรนะแค่ใส่พืชน้ำเยอะๆเข้าไว้ให้เป็นที่หลบ มันก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ผมจะถ่ายอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้7 วันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกัน เป็นไงบ้างตอนนี้จะเห็นว่าตอนนี้ ลูกปลาออกแล้วนะ นี่นะครับลูกปลามาแล้ว ถ่ายให้ชม โฟกัสไม่ติดมุมสะท้อนแสง นี่ มองเห็นไหมนี่เห็นแล้วลูกปลามาเยอะเลยนะ แสดงว่าผมโชคดีที่ เลือกตัวเมียที่แบบกำลังไข่แล้วกำลังจะคลอดพอดีเลย ถ้าลูกปลาเร็วนี้หมายความว่า โชคดี ก็พยายามตอนผมซื้อผมก็พยายามคัดตัวเมียที่ท้องป่องๆไว้นั่นแหละก็ โอกาสที่ พร้อมจะมีลูกปลาก็เยอะ ท้องป่องๆเข้าไว้ ก็ถือว่า ออกมาเยอะอยู่นะ น่าประมาณ 10-20 ตัวได้ลูกปลา น่าจะค่อยๆทยอยออกนั่นแหละ โอเคก็ถือใช้ได้อ๋อแล้วก็มีอัปเดตคือผม ไปหาซื้อต้นไม้มาเพิ่มแล้วนะ เพราะว่าผมกลัวลูกปลาจะออกเร็วแบบนี้แหละถ้าออกเร็วมันไม่มีที่หลบซ่อนแน่นอนผมเลยซื้อต้นไม้มาเพิ่มก็มี พวกเนี้ยต้นอะไรไม่รู้กันซื้อที่จตุจักรต้นละ15 บาท ซื้ออะไรที่มันเป็นแบบพุ่มๆเยอะๆให้มีที่หลบซ่อนเยอะๆ ก็มีนี่ด้วยอันนี้เป็นบัวอะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันบัวแดง ใจมีที่หลบซ่อนเยอะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้อาหารกันดีกว่า เดี๋ยวให้ชมก่อนอาหารวันนี้ที่ผมจะให้ก็เป็น ไรแดง เพราะว่าลูกปลามันตัวยังเล็กใช่ไหมมันต้องให้อาหารอะไรที่มันเล็กกว่าปากลูกปลา ก็ส่วนใหญ่เขาจะให้อาร์ทิเมียกันนะเป่าเอาอาร์ทิเมียหรือไรทะเล แต่เป็นตัวเล็กๆตัวเล็กกว่าไรแดงอีก แต่เดี๋ยวผมมีเวลาผมค่อยเป่าอาร์ทิเมียให้อันนี้ผมมีไรแดงพอดีเพราะว่าต้องให้ปลากัดอยู่แล้ว ก็ให้เป็น ไรแดงพอดีไปเลยเดี๋ยวลงไปเลย ปลาชอบไง มาเต็มเลย เดี๋ยวให้ทั่วๆเลย เพราะว่าลูกปลาได้กิน เดี๋ยวโดนแย่งหมด โอเค แต่ปลาหนกยูงมันก็กินเก่งนะมันกินอาหารเม็ดได้ ใครไม่สะดวกพวกอาหารมีชีวิตก็เป็นอาหารเม็ดก็ได้แต่แค่อาหารเม็ดน้ำมันจะเน่าเสียเร็ว สิ่งมีชีวิตพวกอาหารมีชีวิตมันจะ มีชีวิตอยู่เรื่อยๆถึงกินไม่หมดวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินต่อได้น้ำจะไม่เน่าเสียยังเห็นว่า1 อาทิตย์ผ่านไปก็น้ำก็ยังใสอยู่ปกติ ให้ดูลูกปลากินไหม มันสะท้อนถ่ายยากนะ อาทิตย์ต่อไปมาถ่ายอัปเดตอีกที ตอนนี้นะครับลูกปลาออกเยอะมาก นี่ให้ชม ดูลูกปลาว่ายเยอะๆเลย แล้วลูกปลาเริ่มโตนะ ปลาก็เริ่มเชื่องแล้วด้วยคือ เวลาผมมาหามันก็ว่ายมาหาแบบมันรู้ว่าจะได้อาหารเนี่ย เนี่ยลองเรียกดูนะ นี่เริ่มมาเต็มแล้วเริ่มเชื่อง ตัวเมียเยอะมาก ตัวผู้ตอนนี้เหลืออยู่2ตัวเองไม่รู้ไปไหนหมด สงสัยกระโดดออกไปแล้วมั้งเพราะว่าน้ำมันเยอะมากเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกด้วย ฤดูฝนฤดูหนาวแต่ฝนตก น้ำเลยล้นไปคงจะกระโดดออกไปแหละ นี่เดี๋ยวเรามาให้อาหารกันดีกว่าตอนนี้เป็นไงดู สะท้อนหน่อยนะนี่ให้เป็นไรแดงเดิมนะ ผมเลี้ยงปลากัดอยู่แล้วมีไรแดง กินกันใหญ่ ให้ทั่วๆแล้วลูกปลา โอเค ก็ดูแบบ ดูดีใช้ได้ลูกปลาเริ่มเยอะแล้วนะ แต่แค่ตัวผู้ หายไปจะหมดแล้วเหลือ2ตัว ก็ ต้นไม้เริ่มฟูแล้วคือผมวางไว้มันเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรเติบโตมันเริ่มฟูขึ้นเรื่อยๆแล้วจะเต็มบ่อ ก็จะเป็นที่หลบซ่อนของลูกปลาได้ดีเลยอันนี้ก็เป็นแบบจำลองธรรมชาติไง เราไม่ต้องใส่ตะกร้าอะไรพวกนี้คอย กันพ่อปลาแม่ปลาอะไรเงี้ยปล่อยมันอยู่ด้วยกันเลย แค่หาที่หลบซ่อนให้เยอะๆก็พอ ดู ตอนนี้นะครับโอ้โห นับวันลูกปลายิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆดูดิ ปลาก็เริ่มโตด้วยนะ บางตัวเริ่มตัวใหญ่แล้วแล้วก็มีตัวเล็กๆปะปนกันไป ดู ตัวผู้ก็เหลือตัวเดียวแล้ว ตัวอื่นหายหมดแล้ว เยอะมากตอนนี้เยอะแยะหมดเลย แล้วก็เริ่มเชื่องแล้วด้วยเพื่อแบบเรียกแล้วก็มาหาได้ ดูนี่มาหาละเต็มเลย แบบเขารู้ว่าจะได้อาหารเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาให้อาหารให้ดูดีกว่า เหมือนเดิมนะผมให้เป็นไรแดง ดูเขาชอบกันมาก คือมันจะว่ายมากันเต็มเลยเนี่ยเวลาให้อาหาร เยอะมากปลาตอนนี้ ให้ทั่วๆผม ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวท้ายชมอีกที อัปเดตครับวันนี้ เป็นไงบ้าง ก็อย่างที่เห็นนะ ปลาเล็กๆเริ่มโตแล้วแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย เริ่มเชื่องแล้วด้วยนะลองเรียกมาหา นี่ ตอดนิ้วมันเต็มเลย เยอะมาก เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวให้อาหารก่อนแล้วกันครับ นี่ ดู เดิมให้ทั่วๆ ชมกัน ดูหน่อยมันมีพวกตัวเล็กๆออกใหม่ไหม เล็กๆที่เพิ่งออกใหม่ เฮ้ยมีตัวเล็กๆอยู่นี่ เนี่ย นี่ตัวเล็กอยู่นี่น่าจะออกประมาณ หลายวันแล้วเนาะตัวขนาดนี้น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว อ๋อก็ยังมี ผมคิดว่ามันน่าจะออกเรื่อยๆตอนเนี้ยมีทั้งไซส์เล็กมากๆแล้วก็ไซส์กลางไซส์ใหญ่ แสดงว่าออกลูกใหม่ทุกอาทิตย์เลยนะ ถือว่า ใช้ได้ผมเลือกปลาตัวเมียมาแบบอ้วนๆอย่างเดียวเลย โอเคส่วนต้นไม้ก็เริ่มโตแล้วนะตอนนี้จากตอนซื้อใหม่ๆก็เตี้ยๆก็สีเป็นเขียวๆตอนนี้มันเริ่มกลายเป็นสีขาวๆหน่อยนะเขียวอ่อนอ่ะ บัวก็เริ่มขึ้นมาเยอะแล้วตอนแรกมีแค่ใบเดียวที่มันโผล่พ้นน้ำ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะเพาะได้เยอะมาก โอเคก็เดี๋ยวรอชมต่อไปนะว่าจะได้เยอะแค่ไหน ตอนนี้อายุประมาณ2 เดือนแล้วนะ เดี๋ยวชมกันจะเห็นว่าเยอะมาก จากไม่กี่ตัวตอนนี้โอ้โหเริ่มโตแล้วด้วย อัปเดตให้ชมก่อนตอนนี้ก็ หลักๆก็บอกก็เปลี่ยนรูปร่างไปบ้างนะเพราะว่าจริงๆสาหร่ายเนี่ยมันขึ้นเยอะมากเลย ผมก็เลยมันจะเวลาให้อาหารมันจะไม่มีที่ให้อาหารเนี่ยผมเลยเอานี้มาคั่นกลาง แบ่งเป็นโซนๆคราวนี้จะมีโซนโล่งๆไว้ให้อาหารตรงนี้ นี่ โซนนี้ก็โล่งๆโซนนี้ก็เรียกสามารถเรียกปลาได้ เรียกตรงนี้ก็ได้อะ ดูปลาเริ่มเชื่องโอ้โห ว่ายมาเต็มเลยเยอะมาก ดูคร่าวๆแบบตัวเมียจะเยอะกว่านะ ตัวเมียจะไม่ค่อยมีสีเนี่ยดูดิ ตัวผู้จะเป็นสีหางแดงๆหน่อย ตัวเมียจะเยอะกว่าดูแล้ว ดูแลวิธีดูแลเขาแบบเลี้ยงทิ้งๆขว้างๆเลยเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลเลย น้ำไม่เคยดูดขี้ปลาเลยแค่เติมน้ำอย่างเดียวเวลาแบบน้ำ บ่อมันแห้ง โอเคตรงนี้เดี๋ยวมาให้อาหารเหมือนเดิมโชว์ ไรแดงตรงไหนตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆ ดู โอ้โหดู มาแย่งกิน เยอะมาก ให้ทั่วๆนี่ด้วย ดูเป็นไงบ้าง กินอาหารเยอะๆมีทั้งตัวสวยตัวไม่สวยนะเหมือนมัน บางครั้งก็มีสีแปลกหลุดๆออกมามันอาจจะผสมมั่วมาแต่แรกแล้วอะไรประมาณนี้แหละ จริงๆก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ